กราบสวัสดีนะครับ อยู่กันในช่อง MB26TH อีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ ก็มาเล่าเหตุการณ์แล้วก็ ที่ได้พบเจอนะครับ เป็นเรื่องที่ แบบใกล้ตัวมาก แต่เราไม่ค่อยมีความรู้เรื่องรถอะไรพวกนี้อยู่แล้วนะครับ ก็ไม่ผิดนะฮะ มัน มีอยู่วันหนึ่งครับ ผมไปเอ่อไปเติมน้ำมันนะครับ ไปเติมน้ำมันนะ ไปตามปกติทำคลิปตามปกติเลยนะฮะ แล้วก็กลับบ้านนะครับ กลับบ้านไปถึงบ้านก็จอดรถนะ จอดรถก็จะเออนี่แหละเอาพัดลมมาเป่าให้เครื่องมันหายเย็นแล้วจะได้คลุมผ้าเลยไง เพราะว่าผ้าผมที่คลุมก็เป็นผ้าพลาสติกนะครับ เพราะว่าถ้าโดนความร้อนเรามันจะย่นนะ เออเดี๋ยวมันไปติดท่อ ก็แบบปิดเครื่องดับเครื่องอะไรเรียบร้อยละแต่อยู่ๆก็มีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งคือมันเกิดขึ้นตรงที่ว่ามีเสียงเสียงอะไรก็ไม่รู้เสียงแบบมันตีดแบบตีดเลยอะแบบตั้งแต่ขับมาออกรถมานี่ไม่เคยเจอเลย เดี๋ยวจะมีเหตุการณ์ให้เพื่อนๆชมนะครับ ว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไงก็ไปชมคลิปกันเลยดีกว่าครับ เพื่อไม่ให้การรอช้านะครับผม มันเสียงอะไรวะ มันมาที่รถอะมันเสียงดัง เนี่ย มันดังมาสามสี่รอบแล้วเนี่ย เมื่อกี้ออกไปขี่ได้ประมาณสิบนาทีนะ ไปเติมยางรถที่ปั๊ม แล้วกลับมา มีเสียงอะ เสียงอะไรวะ มีใครรู้มั้งฮะ เดี๋ยวคงจะดังอีกรอบหนึ่งอะ คอยฟังฮะ แต่นี้ดังเบา เซ็นเซอร์อะไรปะวะ เฮียแล้ว ดังอีกไหม จะบอกหนูเข้าไปกัดท่อก็ไม่ใช่ไอ้กระกระสายก็ไม่ใช่นะ เอาผ้าพลาสติกคลุมมิดเลยนะ เอ มีไหม ปกติไม่เคยเสียงดังนะเนี่ย จอดนานเหรอ เกี่ยวไหม ไม่มีมั้งเนี่ยเสียง อ่าเป็นยังไงกันบ้างครับ ได้ดูคลิปไปแล้ว เพื่อนๆคิดว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรครับผม <laughs> มันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวแล้วที่คาดไม่ถึงมากเลย ก็ผมก็ได้ทำการเอาคลิปเนี้ยไป ลงในเพจ Z เก้าร้อย Thailand นะครับ แล้วก็ให้พี่ๆเขาตีความว่ารถมันเกิดจากสาเหตุอะไรทำไมมันเสียงดังอย่างนี้นะฮะก็พี่ๆเขาก็ตอบนะครับตอบแบบให้ความรู้นะครับเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับเขาก็บอกว่าที่เป็นเสียงดังอย่างเงี้ยมันเป็นแรงดันนะครับเป็นแรงดันน้ำมันนะครับเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับถ้ารถมันร้อนหรือว่าน้ำมันน้อยหรืออะไรอย่างนี้นะครับมีลมในถังมากเกินไปหรืออะไรประมาณนี้นะครับผมก็หวาดระแวงนะครับเพราะว่าตั้งแต่ขี่มายังไม่เคยได้ยินเสียงนี้เลยเพราะว่าผมจะเติมตลอดไงไม่เคยจะแบบให้มันเหลือน้อยลงไงโอเคครับถ้าคลิปนี้มีความรู้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปกันด้วยนะจ๊ะกับผม MB26TH ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ